สวัสดีครับผมพบกับผมยาว Go Farm เช่นเคยครับผมพี่น้องวันนี้เราจะพามารับชมบรรยากาศการให้อาหารน้องหมูน้องไก่รอบที่สองพี่น้องรอบแรกก็คือต้มผักรอบนี้ก็คือหญ้าเนเปียสับพี่น้องขึ้นมากินในหม้อแล้วพี่น้อง <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะให้อาหารน้องไก่กันเลยครับผมเอาลงลงลงทั้งน้องไก่น้องหมูนั่นแหละกินด้วยกันลงก่อนครับผม โอ้โอ้โอ้บ่ยอมลงเลยบัดนี้เอา ลงบ่บ่ลง อ่ามากินเร็วพี่น้อง โอน มากินเร็วมากินเร็วมากินเร็ว บางตัวก็ไม่มาเนาะพี่น้องเนาะ มากินกับเพื่อนเร็วตัวไหนไม่กินมามากินเร็วเร็ว <laughs> ส่วนของน้องไก่อนุบาลเดี๋ยวเรายังไม่ เดี๋ยวเราจะให้ตัวใหญ่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเล็ก อีกรอบหนึ่ง เอาใครจะกินในนี่ก็ เอาให้ทั่วเลย พี่น้อง เอาใครจะกินในหม้อ กินข้าวหม้อเลยพี่น้อง เอา ยกหม้อให้เลย เฮ้ย ดูดูพี่น้องบ้องพี่ยังให้เบิ้ง มาใครจะไปกินบนหลังหมู กินบนหลังหมูเลย <laughs> เหยียบตีน ไหนตัวไหนวะตัวไหนที่ชอบขึ้นหลังหมูดีๆเดี๋ยวพี่น้องมันจะมีตัวหนึ่งครับผมชอบขี่หลังหมูกินอาหาร อ่ะ เจ้าเขียวนี่แหละ เจ้าเขียวไปกินกับหมูเลยไป เออกินกับหมูมาเลย <laughs> ขึ้นหลังหมู เขาไม่ได้ขึ้นหลังเสือได้พี่น้องอันนี้ขึ้นหลังหมูพี่น้อง <laughs> ลงไม่ได้หรอก ลงไม่ได้เพราะว่าเอ่อกินอาหารอยู่กับหลังหมูเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พี่น้องเขาไม่ได้ขึ้นหลังเสือลงไม่ได้ อันนี้ ขึ้นหลังหมูพี่น้องขึ้นหลังหมูเราลงไม่ได้ กินอาหารบนหลังหมูน่ะลงแล้ว <laughs> พี่น้องนี่แหละครับบรรยากาศการให้อาหารน้องหมูน้องไก่นะครับ รอบ รอบที่สองนะพี่น้องรอบที่สอง เพื่อนนี่จะกินข้าวหมอเลยได้พี่น้อง ลูกพี่นี่ลูกพี่ลูกพี่ใหญ่นี่ ลูกพี่ใหญ่นี่ชอบกินไก่ตัวเล็กนี่พี่น้องตัวนี้เนี่ย ฉันจำได้เลยตัวเหลืองๆนี่พี่น้อง ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ไม่ดื้อ แต่ตัวนี้นี่จอมดื้อเลยพี่น้อง ตัวกินไก่เลยแหละนี่ครับผม นี่แหละครับบรรยากาศการให้อาหารน้องไก่นะครับเราก็จะ กระจายเป็นจุดเป็นจุดให้เนาะพี่น้องเพื่อที่น้องไก่ตัวเล็กๆหรือน้องไก่ตัวที่อันนี้เขาจะได้ เข้ามากินได้ ทั่วถึงเนาะพี่น้อง แต่มีมีตัวหนึ่งครับที่อยู่ตรงนู้นที่ไม่มากินกับเพื่อนเขา เป็นเจ้าเทาครับเอามาใหม่ครับ เป็นสายพันธุ์ไซง่อนเนาะพี่น้องเนาะตัวนั้น มาบรรยากาศถ้าเฮาคือเก่าไปนี่ นี่แหละครับบรรยากาศแบบบ้านๆครับเลี้ยงไก่อยู่ทงอยู่ทาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ให้อาหารน้องหมูน้องไก่ นี่ตัวนี้เจ้าเขียวของเราหน้าแดงเลยหน้าแดงตัวแดงเลยพี่น้องหน้าแดงบ่พี่น้อง ตัวนี้ อันนี้เจ้าหมู เจ้าหมูแม่หมูพันธุ์ของเราก็ให้ลูกกินนมก็เลยจะผอมหน่อยนะครับผม ตอนไหนที่เขาเลิกให้ลูกเขากินนมเขาก็จะอ้วนขึ้นมาใหม่ ตอนนี้คือช่วงที่ให้นมลูกนะพี่น้อง เราจะไม่แยกแม่ของเขาออกนะครับให้เขา นี่เขาโตขนาดนี้แล้วพี่น้องนี่ ตัวนี้แล้วครับนี่ ตัวเล็กๆกำลังกินอาหารเนาะพี่น้อง สัมผัสบรรยากาศน้องหมูน้องไก่อยู่ทงอยู่ทาเนาะพี่น้อง อยู่สัมผัสแบบใกล้ๆเลยครับเหมือนเหมือนเราให้อาหารเลยครับผม พาทุกคนมาให้อาหารน้องไก่ แบบธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ออกไปทำไมเนาะหนุนสองตัวข้างนอกหนุนไม่เข้ามา เดี๋ยวเราจะไปปิดประตูไปก่อนพี่น้อง น้องไก่ออกไปข้างนอกสองตัว แล้วเขาจะออกไปข้างนอกหมดเนาะพี่น้องเนาะ เออพี่น้องรับชมบรรยากาศนี่ไปก่อนเดี๋ยวผมจะไปเอาไก่เข้ามาก่อน ไปไปเข้าไปข้างในเร็วให้ไปกินข้างในออกมาข้างนอกเฉยเลย ไปไป ไปไปเข้าไป ไปเข้าไปข้างในเร็ว เออ พี่น้อง ให้กินข้างในอย่าไปกินข้างนอกอย่ากินข้างนอกออกมาข้างใน มีไก่ตัวหนึ่งครับที่ไม่ได้กินกับเพื่อนเขาโอ้ย เบิ้งเบิ้ง เอา แดงหมูกินน้ำเนี่ย กินแต่ผู้เดียวหลาย มีเพื่อนสมาชิกที่ ไม่มากินกับเพื่อนเขาแล้วเข้าเข้ามาแล้ว สงสัยจะหิว